สวัสดีค่ะ วันนี้ DREAM KIDS Journey เราจะมาแกะกล่องเซอร์ไพรส์อะไรกันนะครับ
นี่
Scuff Luvs
ขอบคุณกันค่ะ
มาแกะกันเลยนะกล่องแรก
เจ๊มาช่วยไหมคะ
มันต้องเดี๋ยว
เฮ้ย น่ารักแต่นี่ของลิ้นนี่ เฮ้ยวิน มันต้องแช่น้ำจริงๆหรือเปล่า
นี่มันไม่สาย ต้องตัดมาต้องตัด
ไม่ต้องแช่น้ำใช่ไหมตัดสายอย่างเดียวใช่ไหม ลิ้นมันต้องตัดสายก่อนหรือเปล่า
โอ้ย ยังมีอันนี้ ยังมี
ทำไมของเยอะจังเลยอ่ะ
อ่ะชิม
วินเขาให้เอาไปอาบน้ำจริงๆด้วยนี่ไง
ไม่รู้
วินไม่รู้หรอก
ตั้งแต่อันนี้แล้ว
มันจะรู้ตั้งแต่คือมาแล้ว
ดูดิ แล้วก็ต้องเช็ดตัวเขาแล้วเขาก็จะออกมาสวยงามน่ารักอย่างนี้ไง
มันจะรู้ตั้งแต่คือแล้ว
โอ้ โหของเจ๊เป็นสีเหลืองเหรอ
อ่ะ มันก็เลย มันก้อนอุจิ เรียนเป็น
เอาเขาไปอาบน้ำไหม เดี๋ยวมันจะพังนะต้องเอาไปแช่น้ำหรือเปล่า
มา แช่น้ำกัน
Later.
โอเค เราไปอาบน้ำมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็เป่าก่อน
มันจะวางไว้บนกล่อง
ขอบคุณนะวินที่เป่าให้น้อง ลิ้นอย่าเพิ่งทำเขา หน้าออกมาเช็ดตัวให้เขาไปด้วย
2 2
เป่าสองตัวเลยนะ
ว้า เจน่า
เอ้ยเจ้เอ้ยลิ้นอย่าทำของเจ้อย่างนั้น วินขยับไปด้านนู้นใกล้ๆนี่อีก
แล้ว
เป่าเดี๋ยวเราจะเป่าไปเรื่อยๆก่อนอ่ะวิน ตอนนี้เราเป่าเสร็จแล้วตัวนั้นเหมือนลิงเลยอะตัวนี้เหมือนแมวเหมียวเหมียว ตอนนี้ฮิวินกำลังจะใส่ปลอกคอให้
มานี่คือตัวลิง
วิน ตัวลิงเหรอเจ๊จะใส่ปลอกคอเองเป็นไหม หรือว่าให้เฮียใส่ให้ปลอกคอของเขา เฮียใส่ให้หน่อยครับ
ใส่เอง
ไม่เสีย
เฮ้ยวินอันนี้ใส่ผิดด้านมันต้องเป็นดวงดาวตรงนี้มันต้องออกมาอยู่ข้างนอกหรือเปล่า เนี่ยความดาวเปล่งประกายต้องมาอยู่ข้างนอกหรือเปล่า มาเจ๊มาหาใส่ให้มา หรือว่าวินจะใส่ใช่ไหม
มา ครับ
แล้วก็ติดอันนี้เป็นของใครอะ สีไหนของวินสีไหนของจีนสีไหนของ
ของที่เป็นสีชมพู
อ๋อสีชมพู
ลิ้นเป็นสีม่วง
ของนี่สีม่วงเหรอติดให้เลยติดให้เลยเอาที่ชอบเอาที่ชอบ
ติดให้
มันเปลี่ยนกันได้อ่ะลิ้นมาติดนี้ให้ก่อนเร็วมา มาเร็ว ตอนแรกก็แหละสวยงามละ โอ้ยน่ารักอ่ะถือไปให้เจ้ไป ให้เจ้ไป อุ้ย หมาทำหลุดหมาทำหลุด เอ้ย หันหน้ามาให้ดูหน่อยลิ้น โอ้น่ารักกอดเขาหน่อยค่ะ น่ารักหันหน้ามาหน่อยค่ะลิ้น หันหน้าตัวนี้ไม่ใช่เห็นหน้าตัวเองอุ้ยน่ารัก ลิ้นหันหน้ามาให้ดูหน่อยครับ เอาไปให้น้องจินไปบอกว่าเฮียให้เฮียทำให้ไป